เพื่อนๆเนี่ยอาจเคยได้ยินเรื่องราวเบื้องหลังต่างๆของภาพยนตร์ทั้งกว่าจะได้ฉากนั้นหรือฉากนี้มาอะไรประมาณนั้นหรือจะเป็นวิธีการถ่ายทำต่างๆวันนี้เนี่ยเราก็จะรวบรวมเรื่องราวเหล่านั้นครับมาเล่าให้ฟังกันแบบสั้นๆง่ายๆเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยจากหนังแล้วกันครับอาจจะมีเรื่องที่คุณเคยเห็นมาแล้วและบางเรื่องที่คุณอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนส่วนจะมีอะไรบ้างนั้นลองไปดูกันครับ 1 ครับใน Wonder Woman 1984 นั้น Lily Aspell เด็กสาววัย 12 ปีคนนี้แสดงฉากสตันท์แมนทั้งหมดของเธอด้วยตัวเองด้วยเหตุผลที่ว่าเธอเนี่ยอยากจะแสดงให้ดีกว่า stunt double หรือสตันท์แมนของเธอนั่นเองถือว่าเก่งมากๆแล้วก็มีความพยายามแบบสุดๆสำหรับวัยเท่านี้แต่ว่าสตันท์แมนของเธอเนี่ยที่ถูกจ้างมาครับสีหน้าของเธอน่าจะประมาณนี้แหละมั้งครับจ้างมาทั้งทีเนี่ยเล่นเองซะหมดเลยแล้วแบบนี้เธอจะมีไว้ทำไมล่ะเนี่ย 2 ครับใน Man of Steel Henry Cavill ปฏิเสธที่จะใช้สเตียรอยด์และไม่อนุญาตให้ใช้ CGI ให้กล้ามของเขานั้นใหญ่ขึ้นหรือใดๆก็ตามครับในฉากที่เขาต้องถอดเสื้อโดยเหตุผลที่เขาบอกมาก็คือมันถือเป็นการไม่ให้เกียรติความพยายามของเขาครับและที่สำคัญตัวเขาเองก็อยากจะทำให้ร่างกายของตัวเองนั้นสมกับบทบาทซูเปอร์แมนจริงๆโดยที่ไม่ต้องมีอะไรมาช่วยนอกจากการออกกำลังกายของเขาเองครับแม่แค่คำพูดเนี่ยก็เหมาะสมที่จะได้รับบทซูเปอร์แมนจริงๆแล้วนะครับน่าเสียดายที่เราเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นเขาในบทซุปอีกแล้วครับคงต้องไปตามกันใน The Witcher กันต่อแล้วกันครับ 3 ครับในการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง Maze Runner นั้นมีเรื่องราวที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันถ้าเพื่อนๆจำได้เนี่ยบริเวณฉากที่พวกเขาถ่ายทำนั้นมันจะเป็นป่าที่ดูรกๆอยู่สักหน่อยใช่ไหมครับซึ่งพอมันรกแบบนี้เนี่ยทางกองถ่ายก็เลยกังวลครับเรื่องงูที่อาจจะซ่อนอยู่ตามจุดต่างๆสุดท้ายก็เลยตัดสินใจจ้างนักจับงูครับให้มาดูมาเคลียร์สถานที่ให้ผลสุดท้ายก็คือจับงูพิษได้ถึง 25 ตัวและนี่ยังไม่รวมถึงงูทั่วไปอีกนะครับตัวใหญ่ที่สุดที่จับได้น่าจะเป็นงูหางกระดิ่งยาวถึง 5 ฟุตเรียกได้ว่าคิดถูกจริงๆครับที่จ้างคนมาจับงูไม่งั้นเรื่องเล่านี้เนี่ยอาจจะเป็นนักแสดงโดนงูพิษกัดแทนก็ได้นะครับแทนที่จะเป็นเรื่องนี้ 4. เรื่องต่อมาก็คือฉากหนึ่งในเรื่อง V for Vendetta ครับฉากที่ทุกคนเนี่ยน่าจะจำได้ก็คือการล้มโดมิโนนั่นเองซึ่งมันเป็นฉากที่ตัวผมนะครับจดจำได้เป็นอย่างดีเพราะว่านอกจากมันจะเท่แล้วมันก็แฝงความหมายต่างๆไว้มากมายเลยแต่ว่าฉากนี้เนี่ยดูผ่านๆเผินๆอาจจะไม่ได้คิดอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคิดไปถึงการเตรียมตัวสำหรับฉากนี้แล้วก็มันก็ดูเป็นงานที่ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะโดยการเตรียมการโดมิโนทั้งหมดนั้นต้องใช้นักจัดวางโดมิโนมืออาชีพถึง4คนโดยใช้เวลาทั้งหมดในการทำงานครับให้โดมิโนออกมาเป็นรูปสัญลักษณ์แบบนี้เนี่ยถึง200ชั่วโมงและใช้ตัวต่อโดมิโนทั้งหมด 22,000 ชิ้นด้วยกันครับแม่พอรู้ขนาดนี้แล้วเนี่ยก็พอจะเข้าใจแล้วแหละครับว่าทำไมถึงไม่ค่อยมีคนถ่ายฉากแบบนี้ในหนังก็มันทำยากมากจริงๆนั่นแหละครับ 5. เรื่องต่อมาก็คือฉากในภาพยนตร์เรื่องโลแกนครับหนึ่งในหนังที่ผมรักมากๆอีกหนึ่งเรื่องโดยฉากนี้ครับเป็นฉากที่ชาลเซเวียกำลังระเบิดพลังอยู่จากการชักเกร็งที่เกิดขึ้นของเขาซึ่งถ้าเกิดว่าเราดูในฉากนี้ครับเราจะเห็นว่าวูล์ฟเวอรีนหรือว่าฮิวจ์แจ็คแมนเนี่ยต้องต่อสู้กับพลังมหาศาลที่ปะทะเข้ากับร่างกายของเขาฝืนตัวเองจนสามารถฉีดยาเพื่อให้ชาลสงบลงได้นี่ดูเหมือนจะเป็นการ acting ที่สมจริงมากๆของฮิวจ์แจ็คแมนใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเบื้องหลังของฉากนี้มันมีมากกว่านั้นครับสาเหตุที่เขาสามารถแสดงฉากนี้ได้อย่างสมจริงก็เป็นเพราะว่าในตอนถ่ายทำนั้นผู้กำกับเนี่ยได้นำเชือกมามัดไว้กับตัวของฮิวจ์แจ็คแมนและให้ผู้ชาย2คนครับออกแรงดึงแบบสุดแรงเพื่อให้เวลา acting ออกมาแล้วทุกอย่างเนี่ยมันดูสมจริงมากยิ่งขึ้นก็เรียกได้ว่าเป็นเทคนิคการถ่ายทำที่ผมคิดไม่ถึงมาก่อนเลยนะครับเนี่ย 6 ต่อมาก็คือเรื่อง The Dark Knight ครับซึ่งก็บอกตามตรงว่าเล่าเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของเรื่องนี้มาหลายรอบแล้วก็ยังไม่เคยหมดสักทีช่วยผมได้เยอะเลยแหละครับแม่ <laughs> แต่ฉากที่เราจะพูดถึงในวันนี้ก็คือฉากการสอบสวนที่ทุกคนจำได้กันอย่างแน่นอนที่แบทแมนทำร้ายโจ๊กเกอร์อยู่ฝ่ายเดียวในห้องสอบสวนนั่นแหละครับโดยก่อนที่จะเริ่มการแสดงนั้นฮีทเลเจอร์เนี่ยได้บอกกับคริสเตียนเบลว่าให้ทำร้ายเขาแบบเอาจริงที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้เพื่อว่าตัวเขาเนี่ยจะได้ reaction กับซีนนี้ได้อย่างสมจริงที่สุดซึ่งผลที่ออกมาก็อย่างที่เราเห็นครับทุกอย่างมันดูสมจริงจนกลายเป็นหนึ่งฉากที่หลายคนนั้นประทับใจกันเลยทีเดียวหนึ่งในนั้นก็คือตัวผมนั่นเองครับ 7 ครับสุดท้ายก็คือทอมฮอลแลนด์ที่แสดงถึงความจริงจังในการเตรียมตัวรับบทสไปเดอร์แมนหรือปีเตอร์พาร์เกอร์แบบสุดๆครับในเรื่อง Spider-Man Homecoming นั่นเองโดยทอมฮอลแลนด์นะครับถึงขนาดปลอมตัวไปเป็นนักเรียน high school จริงๆในนิวยอร์กซึ่งในการปลอมตัวเข้าไปครั้งนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้เปิดเผยชื่อจริงของตนเลยนะครับและเลือกที่จะใช้ชื่อของ acting coach ของเขาแทนใครที่ได้เจอเขาในวันนั้นเนี่ยต้องเรียกว่าโชคดีจริงๆเพราะว่าเขาเนี่ยแอบเนียนเข้าไปเรียนอยู่ประมาณ 2-3 คลาสครับแต่ว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยไม่แปลกเลยนะครับเพราะว่าหลายๆครั้งที่ผมอ่านเรื่องราวแบบนี้ก็มีนักแสดงหลายท่านที่ทำแบบนี้เช่นเดียวกันหลายๆคนที่ต้องรับบทหมอหรือพยาบาลเนี่ยก็ไปอยู่ที่โรงพยาบาลสักพักเลยก็มีเหมือนกันครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องเล่าจากฉากหนังซึ่งอาจจะขอเรียกเป็น EP ที่ 1 แล้วกันครับเพราะคาดว่าในอนาคตเนี่ยคอนเทนต์นี้น่าจะทำออกมาเรื่อยๆใครที่ชื่นชอบเรื่องราวเบื้องหลังอะไรแบบนี้อีกก็คอมเมนต์บอกเราไว้ได้เลยนะครับว่าอยากจะรู้เรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องไหนอีกถ้าน่าสนใจเราจะไปหาข้อมูลมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังแน่นอนครับแล้วถ้าเกิดว่าใครสงสัยครับว่ายังทำสรุปเนื้อเรื่องอยู่หรือเปล่ายังทำอยู่นะครับตอนนี้เนี่ยมันยังไม่เสร็จเท่านั้นเองที่สำคัญเรื่องต่อไปเนี่ยเป็นเรื่องที่พวกเราชอบมากๆด้วยยังไงก็ขออุบเอาไว้ก่อนว่าเป็นเรื่องอะไรแต่อยากให้ทุกคนติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยmheemovieต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ